โอเคครับเดี๋ยวเราพาพี่เจี๊ยบเดินนะครับแต่ว่าตอนนี้พี่เจี๊ยบ
เอาค่ะ
เออเป็นแนว
เราจะออกไปโดนอากาศที่โอซาก้าก็ป้องกันความหนาวเย็นนิดนึง
โอ้ ช่วงนี้มันหนาวครับหนาวหนาวเชิญครับพี่เชิญเชิญ
โอ้โห ค่ะบริเวณด้านหลังนะคะบริเวณด้านหลังมันจะเป็นบริเวณที่เปิดไม่เอาเงินจริง <laughs> เปิดเพื่อความสุขจริงๆนะคะแล้วก็เจี๊ยบเป็นคนพี่ไก่ด้วยเป็นคนหลงไหลญี่ปุ่นเพราะฉะนั้นก็จะแต่งแบบแนวๆให้มันดูญี่ปุ่นหน่อยของลงของเล่นพวกนี้ก็จะมาจากญี่ปุ่น
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็ หลังประตูบานเนี้ยมันมีของสวยอยู่แต่เผอิญว่าวันนี้เจ้าของไปตะและตะแต่ที่เขาใหญ่
อืม เดี๋ยวเขาค่อยค่อยมาใหม่ค่อยมาเก็บเรื่อยๆครับเก็บเรื่อย
ค่ะ ก็จะแต่งเป็นแนวแนวในแนวแบบน่ารักน่ารักเนาะแล้วก็เป็นคนที่ชอบอะไรที่มันเป็นแสงสี นะคะสำหรับร้านนี้ก็จะเป็นร้านหมาล่า
ๆอ๋อ
นะคะหมาล่าแล้วก็จะเปิดเป็นเพลงแนวฮิปฮอป
ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จเดี๋ยวเสร็จแล้วค่อยมาถ่ายใหม่
นะคะเป็นเพลงแนวฮิปฮอปชิลๆก็รอมาตรการเมื่อไหร่มาตรการพร้อมปุ๊บโป๊ะพร้อมเลย นะคะแล้วก็สำหรับคนที่ชื่นชอบกีฬาก็เตรียมจงเตรียมจอเอาไว้เรียบร้อยนะคะตรงนี้ก็เป็นแบบนั่งชิลค่ะโซนไร้สาระ
มา เดี๋ยวพี่ให้พี่ให้พี่พาตรงนี้
นะคะ
ของของของพี่ของพี่ตัวอะไรนะพี่ ลูกไก่ลูกเย็บป่ะ
อันนี้ตัวอะไรวะ
ไอ้ผมผมควายนะผมควาย
<laughs> มันก็ต้องเหมาะสมกับหน้าตานิดนึง
นี่อยู่อะ
เลยว่าตัวนี้อยู่มาเป็นสิบกว่าปีแล้วนะคะใครที่มีฝีไม้ลายมือในเรื่องโต๊ะโกนะมา มาประลองฝีมือกันหน่อย
ไม่ไม่เคยเล่นเลยเนี่ยไม่เคยเล่นจริง
มาประลองฝีมือกันหน่อยวันไหนพี่ไก่มาต้องมาประลองฝีมือกับพี่ไก่กัน
ตาตาลอยเอาไม่ได้
กีฬาค่ะกีฬากีฬาในร่มกีฬาในร่มตัวนี้โต๊ะแท้ค่ะมันก็เลย สมบุกสมบันตามสภาพการเล่นใช่แต่ยังเล่นได้นะคะแต่ยังเล่นได้
ตามอายุตามอายุเขาตามอายุเขา ไม่กล้าเล่นแรง ขาดเปี้ย
ร้านนี้ก็จะเนี่ยค่ะเป็นของสะสมที่
นี่ อันนี้เป็นของสะสม ทั่วโลกเหรอพี่
เจี๊ยบใช้คำว่ารถเนี่ย ไปสะพานเหล็กมีน้อยกว่าที่เนี่ยอะ
อื
นะคะเป็นฮอตวิวตัวเก็บเป็นโทมิก้าเป็นคิ้วเป็น
ม
คนบ้า คนดีเขาไม่ทำกัน นะคะคนบ้าคนดีเขาไม่ทำกันไปเที่ยวทีต้องมานั่งคอยถ่ายวิดีโอว่าฮอตวิวเอารุ่นนี้ไหมพี่เอารุ่นนั้นไหมพี่
อันนี้มีทั้งมือหนึ่งมือสองใช่ไหมครับ
มีทั้งมือหนึ่งมือสองค่ะแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยไอ้อย่างไอ้เจ้าตัว ชักกี้เนี่ย บ้าไหมอะ ไปบิดสู้เขามาเท่าไหร่ก็สู้เขามา
อืม
นะคะไปบิดสู้เขามา
อันนี้อันนี้บอกราคาได้พี่โดนเท่าไหร่ หรือว่า <laughs> ไม่ได้บอกไม่ได้อันนี้บอกราคาไม่ได้
เอาเป็นว่าห้าหลักแล้วกัน บ้าบอพอๆกันค่ะแล้วก็เนี่ยค่ะจะเป็น อยากแนะนำร้านนี้
เดี๋ยววันไหน เดี๋ยววันไหนเราค่อยมาถ่ายกลางวันถ่ายกลางวัน
อันนี้ยังไม่ค่อยเรียบร้อยนะคะยังไม่ค่อยเรียบร้อยและร้านนี้ก็จะเป็นร้านที่
นี่เลย
เกิดจากการสะสมตุ๊กตามาประมาณยี่สิบปีขึ้นของเจี๊ยบ นะคะ มันยังไม่ค่อยเรียบร้อย แต่ว่าตุ๊กตาที่เห็นตรงนี้เป็นแค่ประมาณส่วนหนึ่งเท่านั้น ส่วนหนึ่งของความบ้าระห่ำเท่านั้น
ผมบอกว่าใครที่ชอบตุ๊กตานะ รีบมาดูเลยเพราะว่าพี่เขาปล่อยของแล้วตอนนี้
<laughs> มันเป็นตัวสะสมทั้งนั้นเลยนะคะบอกเลยว่ามันเป็นตัวสะสมที่
ใช่
หลาย ๆ ตัวหายากกว่าโดเรมอนสีแดงอีก
ใช่ใช่เข้าใจพี่บางอย่าง
จะบอกเลยค่ะ จะเป็นเรื่องมู่หลาน จะเป็นเรื่องเอ่อ บี หนึ่ง บี สองหรืออะไรเยอะมาก
ผมผมบอกแล้วไงพี่เขาปล่อยของแล้วรีบมาซื้อเลยนะครับรีบมาเลยเนี่ย
นะคะเป็นเป็นเป็นหลาย ๆ เรื่องราวที่เยอะมาก ๆ จริง ๆต้องบ้าพอ
นี่ดู ดูชั้นนู้นดีกว่าหน้าโหดๆหน้าหลอนๆนั่นน่ะ
นะคะต้องบ้าพอแล้วก็ใช้เวลาในการสะสมมา
หน้าหลอนๆนั่นน่ะ
ครึ่งชีวิตอะนะคะ แล้วก็ทั่วไปเนี่ยนะคะจะเป็นโซนแฟชั่นนะคะ เป็นสินค้าแฟชั่นเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้า gift shop เครื่องใช้เครื่องสำอางมือหนึ่งมือสอง
ครับ
นะคะ แล้วก็สำหรับชั้นบนเนี่ยจะเป็นงานบริการที่
อืม
หลาย ๆ คนอยากได้ความเป็นส่วนตัว
ครับครับ
อย่างร้านตัดผม ร้านสัก ร้านทำสปาเล็บ
อ๋อ
ก็อยากได้ความเป็นส่วนตัวนิดนึงนะคะ เพราะว่าคนทำก็ต้องใช้สมาธิด้วย เราก็จะ move ไปอยู่ด้านบนบาร์ลับค่ะ บางคนอาจจะเรียกสกายบาร์
อืม
เราเรียกเหล่าเต็ง
อ๋อครับผม
<laughs> ไปค่ะ
เป็นแนวไหนไม่เห็นข้างบน อ๋อ
ไปค่ะ ไปค่ะ
ทางขึ้นแคบหน่อยครับถ้าขึ้นสองคนต้องเบียดเลย
ดูด้านนี้นะคะ อยากรู้ว่าพี่เขาฝีมือการเขย่าเหล้าฉกาจฉกรรจ์ขนาดไหน เขาบอกว่าอันนี้สะสมอยู่ประมาณสองเดือนกว่า
ผม
ขึ้นมาด้านบนนะคะ
ครับ บันไดแคบหน่อยครับแต่ว่าชิลดีชิล
บาร์ลับไง เอ่อด้านบนนี้นะคะ จะสัมผัสบรรยากาศของตลาดได้อย่างครบถ้วน สามร้อยหกสิบ องศาเลย อันนี้จะเป็นสนามหญ้าที่จะบอกว่าเอาไว้สำหรับคุณน้องๆนะคะ
โอ้ยกว้างอยู่ครับกว้างอยู่
เป็นสนามหญ้าสำหรับคุณน้องๆหนูๆแบบวิ่งเล่น หรือว่าเดินเล่นกันนะคะ แล้วก็จะมองเห็นบรรยากาศรอบตลาด นะคะ แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือที่หัวหินน่ะ โซนที่เราอยู่เนี่ยค่ะ เป็นโซนเอ่อลมมาจากช่องเขาดาบ เพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าลมที่นี่จะไม่เหนียวตัว
อ๋อ ลมบกลมบก
ใช่ เป็นอากาศที่ดีลมจะไม่เหนียวตัว แล้วก็ถ้าเย็นช่องนี้มันจะเป็นช่องที่รับลมร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
แต่ผมชอบสนามหญ้ามากเลยตอนเย็นน่าจะดีมากเลยครับ
ใช่ค่ะ
นั่งสบาย
ก็เนี่ยค่ะ มันจะเป็นบรรยากาศรวมกัน
ครอบครัวได้เลย พาลูกวิ่งเล่นได้
ทั้งเก่าทั้งใหม่ทั้งทันสมัยทั้งธรรมชาติรวมกันอยู่ในนี้นะคะบนนี้บอกเลยว่าเป็นบาร์ลับที่จะต้องลองแล้วก็ บาร์เทนเดอร์บอกเลยว่าฝีมือสุดยอดมาก นะคะ จะให้เขาเขย่าเหล้าเขย่าเมียเอ้ยไม่ใช่ <laughs> จะให้เขย่าเหล้าเขย่าอะไรต้องบอกว่าพี่เขาเป็นบาร์เทนเดอร์ที่แบบเขย่าเหล้าเขย่าอะไรได้
ยืนได้ข้างหลังพี่เขาได้ปะเนี่ยไปเกะกะพี่เขาเปล่า โอ้ยสองขวดควงคู่ครับควงคู่ขวดคู่ครับขวดคู่ อันนี้เราก็มาแบบว่ามาถ่ายนะครับ พี่เขาก็ไม่ได้ ไม่ได้ตั้งตัวเหมือนกันนะว่าวันนี้จะมาเล่นโคมไฟให้โชว์นะครับ พี่ก็พร้อมตลอดเวลาลูกค้ามาดูได้เลย
อันนี้เลียวมากเลยนะคะ เราก็ไม่รู้ว่าพี่เขาจะเล่นโชว์
<laughs> ใครที่พา ใครที่อยู่เป็นคู่แฟนๆหรือว่าผัวเมียนะครับ อยากจะพามาเที่ยวมาตื่นเต้นตื่นเต้นมาได้เลยครับนั่งข้างๆพี่ก็เลยต้องข้างๆเลยอ่ะ
พี่
แจ่มเลย
จะว่าพี่เขาคันมือแหละเนาะ ดูออก ดูออกว่าแบบคันมือมากเมื่อไหร่จะได้เหวี่ยงสักทีวะ เมื่อไหร่มึงจะอนุญาตกูสักทีวะ
เดี๋ยวจะตัดต่อก็ได้
อันนี้พี่ก็โชว์ว่าไอ้นี่เว้ยตัดตัดตัดเดี๋ยวตัด
อันตราย อันตราย
เออแฟนคลับแฟนคลับ นี่
ครับผม
โอเคครับ อันนี้ ชื่อพี่ชื่อพี่อะไรครับ
กิติศักดิ์ครับชื่อเล่นชื่อทรายนะครับ
อ๋อ อ๋อพี่สาย
ครับ
ทีนี้ผมจะพามาดูนะครับ เป็นบาร์ข้างบนนี้ชั้นสองของตลาดไฉไล
เป็นเหล่าเซ้งบาร์ของไฉไลหัวหินค่ะ
อ๋อเราเจ๊งเลยเป็นร้านชื่อร้าน
อันนี้ชื่อร้านชงเจริญหัวหินนะคะ
คงเจริญนะครับอ๋อใช่ครับ
พี่น้ำตอนนี้มีโปรโมชั่นอะไรบ้าง
ตอนนี้สำหรับลูกค้าที่มาทานกับเรานะครับ ถ้ามาเช็คอินให้เราเราก็ลดให้ทันที สิบเปอร์เซ็นต์ แต่เราแต่ต้องขออนุญาตต้องให้เช็คอินให้เรา
อืม
อืม
เพราะว่าทั้งตลาดไฉไลตัวเองแล้วก็ทั้งร้านเองก็เป็นร้านใหม่ให้น้องของเรื่องของร้านตรงนี้
อืม
ถ้าสมมติว่าลูกค้ามาแล้วเช็คอินให้ก็เป็นการช่วยโปรโมททั้งตลาดไฉไลแล้วก็ชงเจริญของเราช่วยพาสู่ออกนอก อย่างเงี้ยครับก็
ครับครับ
จะมีการ ลดให้ทันที สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าลูกค้าจะมากี่ครั้งครับผม
ค่ะ
อืม
ครับ
แล้วเมื่อกี้ที่พี่ควงนู่นควงนี่จนผมพี่หายหมดไปเนี่ย
ครับ
พี่ไปเรียนมาจากไหนคะ หรือว่าเคยประกวดเคยอะไรยังไงไหมคะ
อันนี้ก็ทำงานโรงแรมมาแล้วก็ฝึกฝนมาเรื่อยๆ ก็คือก็มีการแข่งขัน
อืม มีประสบการณ์ไหมเถอะ
ครับผม ก็เป็นแชมป์ประเทศไทย
โอ้
โอ้
ปี
แล้วก็
ปีไหนพี่ปีไหนงานอะไรบอกเลยบอกเลย
นานนานแล้วครับนานแล้ว
ปี
มามาปีสองพันครับผม
โอ้
ปีสองพัน
แล้วก็เป็น
ยี่ยี่สิบปีที่แล้ว
เย
แล้วก็เป็นแชมป์หัวหิน
้
กับหัวหินเองนะครับ แต่มันเขตบ้านเราเนี่ย
ครับครับ
ได้แชมป์ประมาณสามครั้ง แล้วก็เป็นรองแชมป์อีกสองครั้ง
ปี
อืม
ครับ
ปี
ปีก็ประมาณสองพันสิบสี่หลังหลังเราหลังนู้นไปแล้วจำไม่ได้
อ๋อปีหลังปีสองพันไปแล้วครับ
หลังปีสองพันไปแล้ว แล้วก็ แต่ที่เกาะสมุยเป็นแชมป์สามมุยสามปีซ้อน
เย
สองพันสาม สองพันสี่ สองพันห้า
้
อันนี้สามสองปีซ้อน สามปีซ้อนแล้วก็
ตรงไหนต้องพาให้พี่ก็พาไปเที่ยวเกาะสมุยเลยนะ
ครับ แล้วก็เราแล้วก็ จะเลิกแข่ง
<laughs> ครับ
พอเป็นแชมป์สามปีซ้อนแล้วมันกดดัน แล้วก็มีน้องๆก็ขึ้นมาเรื่อยๆ
อืม
ก็เลิกแข่ง
เข้าใจเข้าใจพี่แต่
ครับ ก็เลยขึ้นมา
ผมเข้าใจพี่คำว่าคำว่าที่หนึ่งอะครับ
ครับ
เราสุดแล้วอะ
ครับ
เราจะเราจะ ประคองแชมป์หรือว่าอะไรได้อะมันคือความกดดันแล้วที่บอกไอ้คนอื่นเขาอยากจะขึ้นมาแหละเขาก็อยากเป็นที่หนึ่ง
ใช่ครับ ครับ
พอคนที่หนึ่งปุ๊บพอแล้วเราแค่พอครับพี่จริงๆดีกว่า
แล้วจริงๆที่ว่าก็มาเปิดเราอยากอ่าพอแก่เราก็อยากมีธุรกิจของตัวเอง
เฮ้ยผมไม่แก่นะพี่
ซึ่ง ซึ่งซึ่งถือว่าต้องเป็นว่าได้รับโอกาสจากคนนี้
โอ้ย
ครับครับ
ที่ให้โอกาสเรามามายืนมายืนอยู่ตรงนี้มาอะไรเงี้ยก็คือว่าถ้าพี่เขาไม่ให้โอกาสเราก็จะไม่มีตรงนี้เหมือนกัน
ครับ
อันนี้ต้องขอบคุณพี่ด้วยครับผม
โอ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
้อันนี้คือซื้อส่วนตัวเลยครับไม่เคยไม่เคยสัมภาษณ์กันเลยนะอันนี้ซื้อส่วนตัว
ครับ
นี่วันนี้เป็นวันแรกที่รู้ว่าพี่ทรายเก่งขนาดนี้ จริงๆ พี่ทรายไม่เคยคุยเลยบอกแค่ว่า เออพี่ควงเหล้าได้ จบ เขาจบกับเจี๊ยบแค่นี้จริงๆ แล้วก็พี่ทรายเป็นผู้ชายเป็นลูกค้าคนแรกที่มาที่ไฉไลหัวหินตอนที่มันยังเป็นเสาอะ
อืม
ตอนที่ยังรื้ออาคารไม่เสร็จ
ครับ
แล้วพี่เขาก็เดินมาบอกว่าพี่อยากเปิดร้านแบบนี้สักร้านหนึ่ง แล้วพี่เขาก็เดินมาดูตลอดมาหา มาคุยกันตลอดจนพี่ไก่ มึงต้องหาที่หนึ่งที่ให้พี่เขาแล้วแหละ แล้วต้องสวยๆด้วย
อืม
ก็เลยได้เป็นแอเรียบนนี้ขึ้นมานะคะ
เหมาะเลยครับตรงนี้
ครับผม
แล้วทิ้งท้ายไว้เลยพี่
ได้ครับ
พี่ชายคะทิ้งท้ายไว้นิดนึงว่าถ้ามาจากเพจ
อันนี้ผม ครับผม
ของทางพี่เขาเนี่ย
เอ็กเอ็กตีม
ได้ครับ
ต้องมีอะไรพิเศษเลย
ได้ครับถ้าว่ามาจากเพจนี้ผมก็มีอะไรพิเศษมีการแถมเหล้า
ว้าว
หรือว่าแถม อาจจะเป็นติดไฟหรือไม่ติดไฟแล้วแต่ที่ว่าลูกค้ากลุ่มนั้นแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มบอกว่าพี่ผมอยากได้อันนี้แรงๆนะหรือไม่แรงพี่
อืม
special ตัวนี้ให้ผมหน่อยเดี๋ยวก็จะจัดให้เป็นเซอร์ไพรส์เหมือนกัน
แต่น่าจะมีอะไรดีขึ้นอะไรเงี้ยเศรษฐกิจมันเป็นขาลงนิดนึงแต่ว่าผมว่ามันน่าจะหายมันน่าจะหายไวกว่ารอบแรกครับไปหายไวกว่า
ครับ ครับ ก็ก็คาดว่าน่าจะเป็นแบบ
เพราะว่ามันมีเรื่องตัวยามาช่วยแล้วคนก็มีกำลังใจเอ้ยกูเป็นกูไม่ตายหรอกกูไปรักษาได้แล้ว
อ่าค่ะใช่
ครับ
อืม
ใช่
ได้ครับ
แต่ว่าคนเขาเขาตื่นตัวกันมาเองผมว่านะ
ตอนตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ก็เป็นไปในทางที่ดีแล้วน่าจะอีกประมาณสักเดือนหนึ่งก็น่าจะจบ
ครับครับ ครับ
กันแล้วก็คิดว่าของเราก็จะกลับมาบูมเหมือนเดิมนะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ
นะครับตอนนี้ก่อนที่ว่าวันที่สิบเก้าที่ที่ผ่านมาลูกค้าเยอะลูกค้าเยอะมากครับ
อืมครับครับ
เปิดมาแล้วลูกค้าแน่นค่ะลูกค้าดีมาก
พอเปิดมาเยอะครับ
เสียดายเสียดายมาไม่ทันเลยนะ
ครับผม
เดี๋ยวรอบหน้ามา
มีคนบอกว่าอะไรนะ ติดซวย ไม่ซวย มันไม่มี มันไม่มีความ มันไม่มีอะไรเลวร้ายมากที่สุด มันจะมีอะไรดีๆอยู่ในความเลวร้าย เพราะฉะนั้นมองในแง่ดี ก็คือถ้ากูผ่านวิกฤตนี้ไปได้ เจอวิกฤตไหนกูก็รอด
ครับ
แต่ถ้าคนที่มองโลกในแง่ร้ายเขาก็จะมองว่าติดซวย มันก็แล้วแต่แง่คิดนะคะ
ใช่ครับผม
อ่า เดี๋ยวฝากร้านนี้ไว้ด้วยดีกว่าค่ะ
ได้ครับผม
ร้านนี้ชงเจริญหัวหินจะบอกเลยนะคะว่าคุณจะได้ทานอาหารฝีมือเชฟ มือลั่นๆในราคาเบาๆนะคะ แล้วก็บรรยากาศไม่ได้ว่าหากันแบบง่ายๆนะคะ และอีกอย่างก็คือว่า
อากาศดีครับอากาศดี
เครื่องดื่มที่คุณจะได้ดื่มเนี่ยได้ดื่มจากราคามือโปรระดับประเทศกันเลยทีเดียว
แก้วไหมให้พี่ทำอ่ะ
ครับผม
นะคะ ร้านตกแต่งกันแบบบ้านๆสบายๆ แต่ทั้งอาหารแล้วก็เครื่องดื่มรสชาติบอกเลยว่าลืมไม่ลงจริงค่ะ ชงเจริญหัวหินใช่ไหมคะพี
ครับผมใช่ครับผ่มจงเจริญหัวหินครับผม
ค่ะฝากไปด้วย
ครับ
อ่าโอเคครับโมจิโตะ
ครับขอบคุณนะครับ
หรืออะไรก็ได้เทียน่าก็ได้
อ่า อันนี้ยังทำไม่ได้พี่ผมไม่ได้เตรียมเพราะว่า
ยังไม่ได้